ในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนหลังเรามีรัฐบาลชุดใหม่เหมือนจะมีท่าทีทางการทูตที่ชัดเจนขึ้นนะครับเรื่องนี้มีนัยสำคัญอย่างไรเราจะคุยกับคุณเทพชัย หย่องครับวิเคราะห์เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ต่างประเทศนะครับที่ต่อแถวมาพบนายกรัฐมนตรีของไทยไทยเราเองก็เดินสายออกไปต่างประเทศเหมือนกันนี่เรากำลังจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมและทั้งสองท่านคงจะเคยได้ยินที่เขาพูดกันนะครับว่า แปดเก้า ปีที่ผ่านมานะ พูดถึงเรื่องการทูตพูดถึงเรื่องนโยบายต่างประเทศเนี่ยประเทศไทยหายไปจากจอเรดาร์เลยใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> คนได้ยินใช่ไหมเงียบไปเลยใช่ไหมครับ
เงียบไปเลย ครับ
แต่ผมขอยืมคำพูดของท่านรัฐมนตรีต่างประเทศคุณปานปรีเมธานุกร
ครับ
แล้วก็คุณนพดลปัทมะ ประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งผมไปคุยด้วยวันนี้นะ
ครับ
ทั้งสองท่านพูดเหมือนกันบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยกลับมาสู่จอเรดาร์แล้ว
อืม
ด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณเจษฎาพูดถึงแล้ว
ครับ
<laughs> ก็คือก็คือการที่ ประเทศไทยนะครับ ให้พื้นที่เป็นที่ประชุม สุดยอดเลยครับของรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ อืม
ของจีนใช่ไหมครับหวังยี่แล้วก็ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของ
ครับ
ค่ะ
อเมริกานะครับแจ็คซูลิแวนเมื่อสองอาทิตย์ก่อน
ทั้งจีนทั้งสหรัฐเลยที่เข้ามา
โอ้ยไอ้นี้ ขึ้นจอเรดาร์อย่างแน่นอนเลยทั้งโลกเป็นข่าวโอ้โหใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เลือกมากแล้วก็ที่สำคัญที่พอๆกันที่ทำให้มันประเทศไทยเนี่ยเป็นที่สนใจก็คือเรื่องข้อเสนอของรัฐบาลไทยนะครับผ่านทางอาเซียนที่จะมีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมตรงชายแดนไทยเมียนมานะครับเพื่อช่วยเหลือคนเป็นล้านคนเลยที่เดือดร้อนจาก
ครับ
จากการสู้รบนะครับแต่โจทย์ใหญ่ก็คือว่ามันจะให้ความมั่นใจกับประชาคมโลกได้ไงว่าความช่วยเหลือแบบนี้มันไปถึงทุกกลุ่ม
ครับ ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ถูกมองใช่ไหมไทยว่าแหมใกล้ชิดกับทหารเมียนมาเหลือเกินใช่ <laughs> ไหมก็เลยมีความเป็นห่วงไงครับว่าความช่วยเหลือนี้มันจะไปตกอยู่ในมือของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือเปล่านะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เราได้จุดโฟกัสหลายจุดจากการที่เปิดมากขึ้น
นะครับ ครับ
โอเพนมากขึ้นนะคะทีนี้หลายฝ่ายก็จับตามองโดยเฉพาะการมาเยือนของนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
ครับ
สื่อไทยเนี่ยจับตาไปที่ประเด็นพื้นที่ทับซ้อนแต่ว่าสื่อกัมพูชาให้ความสำคัญกับประเด็นที่บอกว่าทั้งสองฝ่ายจะร่วมมือกันป้องกันไม่ให้นักเคลื่อนไหวเนี่ยค่ะทำกิจกรรมการเมืองในประเทศของตัวเองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแก้ไขป้องกันได้ไหม
ครับ ครับ ครับคือเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ประเทศไทยอยู่บนจอเรดาร์เหมือนกันแต่
ครับ
จอเรดาร์แบบไหน <laughs> มองแบบไหนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกหรือเปล่าก็อาจจะถูกตั้งคำถามได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
นะครับ นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับอยากให้ไปดูพาดหัวของสื่อหลักๆของกัมพูชาในช่วง สองวันที่ผ่านมา
ครับ
เหมือนที่คุณวรรณิสาบอกนะครับว่าสื่อไทยบอกว่าโอ้ยข้อตกลงเรื่องพื้นพื้นที่ทับซ้อนนะครับเรื่องทรัพยากรธรรมชาตินะ
ครับ
แก้ฝุ่นชาวบ้าน
ครับ แก้แก้แก้ฝุ่นใช่ไหมแต่ไปดูสื่อของกัมพูชาสิ
ครับ
ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่เขาพาดหัวกันนะครับ ผู้นำกัมพูชาคุณมาเน็ตขอบคุณคุณเศรษฐา
ครับ
ที่รับปากว่าจะไม่ยอมให้บุคคลหรือกลุ่มบุคคล
อืม
เขมร มาใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการเคลื่อนไหวทางการเมือง
ครับ
<laughs> แล้วคุณฮุนมาเน็ตก็ตอบกลับเหมือนกันว่าก็เหมือนกันแล้วครับประเทศผมผมก็ไม่ยอมให้ใครมาใช้กัมพูชาในการเคลื่อนไหวทางการเมือง
ครับ
ที่นี่เป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาลไทยที่เป็นข้อตกลงที่ฟังดูแล้วอาจจะผิวเผินนะครับแต่จริงๆแล้ว
อืม ครับ
ประเทศไทยเป็นที่สนใจของโลกอย่างแน่นอนเพราะว่าเรากำลังพูดถึงประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นประเทศที่แน่นอนครับว่าเป็นประชาธิปไตยในรูปแบบของของที่เราเห็นนะมีการเลือกตั้งมีอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าคนที่มีอำนาจในมือเนี่ยก็ถูกกล่าวหามาตลอดว่าใช้อำนาจใช้ทุกอย่างในการที่จะปิดกั้นเสรีภาพของสื่อเสรีภาพของประชาชนจนฝ่ายค้านไม่มีที่ยืนเลยต้องมาเคลื่อนไหวนอกประเทศนะครับ
อืม ครับ
มันก็เลยถูกมองแน่นอนว่าเอ๊ะตอนนี้ภาษาประเทศไทยกับกัมพูชานี่พูดภาษาเดียวกันแล้วเหรือในเรื่องของประชาธิปไตย
ครับ นี่ก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เหมือนกัน เพราะที่ผ่านมาเราก็อาจจะเห็นบทบาทของฝ่ายค้านในกัมพูชา
ครับ
รวมถึงบทบาทฝ่ายค้านในไทยด้วย ทีนี้ไม่เฉพาะประเด็นที่ต่างประเทศเขามาเยือนไทยหรือไทยเองส่งสัญญาณว่าเราพร้อมจะเป็นตัวกลางในหลาย ๆ เรื่อง เรื่องจังหวัดชายแดนใต้ อันนี้ก็เป็นจังหวะเวลาที่เกิดไล่เลี่ยกันพอดิบพอดีเลย มีตัวแทนฝั่งไทยไปคุยกับตัวแทนของฝั่ง บี อาร์ เอ็นอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีไหมครับ
ครับ ก็เป็นสัญญาณที่ออกมาเชิงบวกนะครับถ้าเราพยายามที่จะเอาใจช่วยกระบวนการนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าการประชุมครั้งนี้ใน
ครับ
เค แอล เนี่ยสื่อต่างชาติให้ความสำคัญมากเลยเพราะทุกคนมีความคาดหวังว่ามันจะมีความคืบหน้านะครับเหตุผลหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่เราต้องให้น้ำหนักก็เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ก็มองว่าตราบใดก็ตามนะครับที่ยังแก้ปัญหาเรื่องภาคใต้ไม่ได้เนี่ยเวลาออกไปทำรถโชว์ไปพูดเรื่องให้มาลงทุนในประเทศไทยหรือประเทศไทยจะมีบทบาทอะไรที่มันเด่นชัดทางด้านเวทีโลกเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ถามว่าปัญหาที่บ้านอยู่อยู่จัดการได้ยังไงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความเร่งด่วนอย่างหนึ่งนะครับผมก็ได้พูดคุยกับหัวหน้าคณะเจรจาของฝ่ายไทยคุณชัดชัยบางชวดนะครับ
อืม ครับ ครับ
ท่านก็บอกว่ามันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่คุยกันมาตั้งแต่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์อ่ะเป็นสิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่มันต้องมีอะไรที่มันคืบหน้าแบบจับต้องได้เพราะฉะนั้นความคาดหวังคือว่าการพูดคุยอีกรอบสองรอบในระดับเทคนิคนะครับก็ก็มีคณะทำงานทางด้านเทคนิคเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะนำไปสู่การลงนามในเห็นชอบข้อตกลงสันติภาพที่เรียกว่า
อืม ครับ ครับ
เจ ซี พี พี
ครับ
ที่เป็นข่าวเป็นข่าวมานี่ยังไม่ตกลงกันนะ <laughs> เห็นเห็นชอบในหลักการว่าให้มี
อ๋อครับ
แต่ว่ายังทั้งสองฝ่ายยังไม่มีใครยอมลงนามเลยว่าโอเคละจากนี้ไปเราจะปฏิบัติตามแนวทางสามประการนี้แล้วไม่มีเลยเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ก็ต้องเอาใจช่วยว่าให้ประเทศไทยกลับมาสู่จอเรดาร์ในเรื่องนี้ในเชิงบวกกันแล้วกัน
ครับ การปรากฏตัวในจอเรดาร์นี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นภาพที่เรากำลังทำงานเชิงรุกหรือจริงๆเรากำลังถูกกินโต๊ะครับ
ผมว่านี่เป็นเป็นบทบาทที่รัฐบาลชุดใหม่ของคุณเศรษฐาเนี่ยพยายามแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยพร้อมจะกลับมามีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศแล้วนะครับก็เริ่มต้นด้วยเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือเรื่องเมียนมานะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมนะครับว่ารัฐบาลชุดที่แล้วก็ภาพลักษณ์ก็ถูกมองไปด้านหนึ่งนะครับนโยบายที่เรียกว่าการทูตแบบเงียบๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ถูกตีความมาเงียบๆแบบเอื้ออวยใครในเมียนมาหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้ไม่เงียบแล้ว
มันนี่ไม่เงียบแล้วนะ
เป็นปุ่มสตาร์ทปุ่ม
ครับ
ครับ
แรกแล้วกันนะคะของรัฐบาลคุณเศรษฐา
ครับ ครับ
เราคงต้องติดตามนะครับ อาจจะมีอีกหลายนโยบายที่สัมพันธ์กับเพื่อนบ้านเรา หรือสัมพันธ์กับประเทศต่างๆในเวทีโลกวันนี้ขอบคุณคุณเทพชัยครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ